สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีที่คุณต้องได้รับแบบไม่มีเงื่อนไข ภายใน 3 เดือนนับตั้งแต่วันนี้เลยวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ มาดูกันนะ ขอพลังงานของคนที่เกิดวันพุธกันเลยนะคะ อันนี้ได้ทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนแม่หมอไม่มีแบ่งนะคะได้หมดนะ ขอแค่เป็นวันพุธก็แล้วกันนะคะ ข่าวดีอะไรมาดูกันนะ ข่าวดีที่คนวันพุธต้องได้รับนะคะ จากนี้ไปเลยนะ จนถึง 3 เดือนนะคะ มาดูกัน กระตือรือร้นนะคะ ใบแรกนี่ ใบแรกมา ไพ่ใบนี้นะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ชาววันพุธจะทำอะไรได้ประสบความสำเร็จ หรือการที่คุณจะได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วเป็นความรู้สึกดี เป็นความรู้สึกภูมิใจก็ได้ ในสิ่งที่ตัวเองทำได้ก็ได้นะคะ มันมาจากการกระทำของคุณก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะได้รับมา จากคนอื่นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะมาดูกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึงในเรื่องของ ความสำเร็จมันได้มาจากความภาคเพียรหรือความพยายามของคุณนั่นเองนะ ในมุมนี้ก็ได้ด้วย มาดูขยายกันนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไร แต่สิ่งที่เห็นคือคุณได้แหละนะ ได้รับแหละ หรือว่า ทำอะไรสำเร็จบางอย่างนะคะ มาดูขยายกัน <coughs> สี่ดาบ โอเคนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกนะ คุณจะทำได้ประสบความสำเร็จ ก็ต่อเมื่อ คุณต้องจริงจังและตั้งใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ฝ่าฟันต่อสู้นะคะ อย่างที่บอกเลยใช่ มันจะได้มาจากความกระตือรือร้นจริงๆ มันจะได้มาจากการขมักเขม้นตั้งอกตั้งใจที่จะทำจริงๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่ อยู่เฉยๆนะคะ จะรอให้สำเร็จเองเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ สี่ดาบมันต้องทำได้ด้วยตัวเอง ทำด้วยมือด้วยตัวเองแบบเนี้ยนะคะ แล้วทำอะไรเนี่ย ก็คือมันเหมือนกับว่าต้องมีการไตร่ตรองความคิดการวางแผนให้ถี่ถ้วนรอบคอบนะคะ จะแบบ ทำอะไรชิวๆไม่ได้เลย มันจะต้องจริงจังตั้งใจกระตือรือร้นฝึกฝนเรียนรู้นี่มันต้องมีอาการนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ทำแล้วสำเร็จ เน้นนะคะสำเร็จมาดูกันต่อนะคะ จะทำได้ก็แล้วกัน ไม่ว่าคุณกำลังคิดหรือคุณกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะ จะทำมันได้ มาดูต่อนะคะ ระเบียบวินัยอันนี้ชื่อไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะมาบอกก็ได้นะคะแม่หมอจะบอกไพ่บอกไพ่เตือนเนี่ยคือข่าวดีนะคะ คือข่าวดีเราจะได้ไม่ทำอะไรที่มันผิดพลาดนะแล้วเกิดความเสียหายกับชีวิตอันนั้นก็กลายเป็นข่าวไม่ดีแล้วเนาะไพ่ใบนี้นะอาจจะบ่งบอกถึงในเรื่องของความมีระเบียบวินัยนะคะ ความเที่ยงตรงตรงต่อเวลาก็ได้นะคะ หรือการมีแบบแผนแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามาบอกอะไรอีกนะคะไพ่ใบนี้ 9ถ้วย Empress แล้วก็5ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการได้รับการปกป้องด้วยนะคะ การปกป้องคุณน่ะจะได้รับการปกป้อง ปกป้องด้วยความรัก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะเขาจะปกป้องคุณด้วยความรัก แล้วก็ประสบความสำเร็จ สิ่งนี้นะ แต่ถ้าที่แม่หมอบอกว่าในเรื่องของระเบียบวินัยการทำถูกต้อง แม่หมอจะบอกอย่างนี้ ไม่ว่า จะใช้คำพูดไง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครยังไง ให้คำนึงถึงความถูกต้องเข้าไว้นะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องเสียเพื่อน มันอาจจะต้องเสียความสัมพันธ์ อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่สิ่งที่ไพ่บอกคือทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎระเบียบและความถูกต้อง นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีในชีวิตคุณนั่นแหละนะ ถ้าดำรงตนอยู่ในจุดนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถูกต้องถูกกฎหมายถูกศีลธรรมอะไรก็ตามแต่ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จและราบรื่นมากๆเลยนะคะเป็น Empress นะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยแบบนี้เป็นต้น แม้แต่จะมีคนค้านบ้างนะ แต่ว่าให้นึกหลักตรงนี้เอาไว้ อันนี้คือสิ่งที่เขามาบอกนะ มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะคะ ต้องเลือก ก็ดีนะคะ บางคนไม่มีทางให้เลือกนะคะ แต่สำหรับคนวันพุธนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้เลือก อาจจะต้องเลือกอะไรบางอย่างก็ได้ เลือกความรัก เลือกงาน เลือกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขามาบอกคืออะไรนะคะ ทางเลือกก็ได้ จะบอกว่าเป็นทางเลือกก็ได้นะ มีทางเลือกอ่ะ โอเคนะ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องของความรักเลยนะ สิ่งที่เข้ามาเนี่ย ต้องตัดสินใจเด็ดขาด ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ งานก็มีหลากหลายงานเข้ามาต้องเลือกแหละงานใดงานหนึ่งแบบนี้ก็ได้ หรือต้องเลือกเกี่ยวกับระหว่างการเดินทางทำงานได้หมดเลยนะ แล้วก็ความรักเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะคะ จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณต้องเลือกแบบชัดเจนอ่ะมันต้องเป็นอาการนั้น ถามว่าดีไหมดีนะ ดีนะคะ มาดูต่อนะคะ เพราะสิ่งที่คุณเลือกมันถูกต้องอ่ะ มันถูกต้อง โอกาสที่เหมาะสม มันเหมือนกับว่าในเรื่องบางเรื่องหรือบางสถานการณ์มันถึงเวลาแล้ว มันถึงจังหวะแล้วที่มันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องไปแบบนี้ มันต้องเลือกแบบนี้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่สำหรับบางคนบางท่านไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึงการบวชได้นะคะ การไปปลีกวิเวก การไปบวช การไปประพฤติปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ มันเหมือนแบบโอกาสเหมาะประจวบเหมาะที่คุณอาจจะได้เข้าร่วมกาสาวพัสหรือบางคนเป็นแม่ชีก็ได้ เป็นเณรก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ มาดูต่อค่ะ Death Devil โอเค เยี่ยมมากๆเลย มันเป็น ถึงเวลาแล้วที่จะต้องจบสิ้นกับอะไรบางอย่างนะคะ พร้อมที่จะเกิดใหม่ บางคนเกิดใหม่ในใต้ร่มกาสาวพัสแบบนี้เลยนะคะ จบสิ้นในเรื่องราวของ สิ่งที่ไม่ดีสำหรับบางคนเป็นแบบนั้นนะ แม่หมอเห็นอย่างนั้นนะคะ มีเดวิลขึ้นมาเงี้ย จบเรื่องราวที่แย่ๆ จบเรื่องราวที่ มีแต่กิเลสตัณหา การทำผิด การ ทำชั่วหรืออกุศลกรรมแบบนี้ก็ได้เนี่ย มันจะมีการจบสิ้นแบบนี้ขึ้นมา หรือเรียกว่าการหักเหหรือการพลิกของชีวิตแบบนี้ก็ได้นะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย จะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่พลิกไปสู่โอกาสที่ดีนะ แม่หมอบอกไม่ได้พลิกไปแล้วแบบแย่กว่าเดิมนะ ดีกว่าเดิมนะคะ จะดีกว่าเดิม มันจะเป็นการจบอะไรบางอย่างอ่ะ บางคนเกิดการพัดพรากลาจากแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เนาะ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเดี๋ยวชีวิตจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแล้วดีมากๆด้วยนี่โดดเด่นมาเลยนะคะ โดดเด่นมีชื่อเสียงมีเสน่ห์มีคนให้ความสนอกสนใจนะคะ ถ้าเป็นดาราก็จะดังขึ้นมาเลยอ่ะจะเป็นอย่างนั้น เป็นช่วงที่ดัง บางช่วงแบบแสดงมานานหรือว่าทำอะไรออนไลน์มานานไม่ดังสักทีอะไรอย่างเงี้ย พอถึงจังหวะเหมาะสมถึงเวลาของมัน คุณจะเปรี้ยงเลยนี่มันเป็นแบบนี้นะคะ Chariot นะคะ3คทา แล้วก็6ถ้วย ความโดดเด่นหรือความมีเสน่ห์เนี่ยจะทำให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ บางคนได้รับโอกาสแบบไปต่างประเทศ บางคนอย่างนี้ไงเป็นดาราใช่ไหมมีโอกาสไปแสดงหนัง ต่างประเทศ หนังฮ่องกง หนังอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะ เนี่ยมันจะดังไกลไปต่างประเทศแบบนี้จะได้โอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ งานใหม่เข้ามา ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นี่ ความมีเสน่ห์มันดีอย่างนี้นะ ช่วงเวลาที่เรามีเสน่ห์รีบกอบโกยเลยนะ เพราะว่ามันจะดึงทั้งเงิน ดึงทั้งความสำเร็จ ดึงทั้งคนเมตตา ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกเลย เนี่ยจะได้รับสิ่งนี้นะคะ รีบกอบโกยเข้าไว้อ่ะมาดูกันต่อนะคะ บางคนมีเกณฑ์ไปปลีกวิเวกจริงๆนะคะ ไปปลีกวิเวกอยู่กับกายอยู่กับใจทบทวนเหตุการณ์หรือ ชีวิตนะ บางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมา บางคนได้ไปพักร้อนจริงๆ ได้ไปพักผ่อนนะคะพักผ่อนต่างจังหวัดกางเต็นท์นอนบนภูเขาอะไรก็ว่าไปผิงไฟแคมปิ้งเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพักผ่อนเหมือนกัน หรือบางคนไปพักผ่อนแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะ มาดูกันต่อว่าเขามาบอกอะไรนะคะ 8ดาบโอเคนะมันเหมือนกับว่าคุณจะได้ไปปลดปล่อยนะคะคุณจะได้ไปปลดปล่อยปัญหาต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้บางคนแบบไปอยู่กับกายกับใจ อย่างนี้มากขึ้นนะคะปิดตัวเองเก็บตัวเอง ปล่อยวางเนี่ยแต่ก่อนที่จะไปแม่หมอเห็นว่ามันเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเจอ หลายอย่างความผิดหวังความทุกข์ความเศร้าบางคนเป็นถ้าเป็นเรื่องของความรัก ก็มีปัญหาการถูกปิดกั้นการเลิกลาหย่าร้างหรือปัญหาใดๆก็ตามเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่องชีวิตอย่างอื่นก็ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเหมือน บางครั้งมันถูกบล็อกถูกปิดกั้น มืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอเลยมีแต่ความทุกข์อะไรก็ไม่ได้สมหวังสมดั่งใจอะไรแบบนี้นะ สิ่งที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรนะมันจะถูกปลดละวางอ่ะ จะถูกปลดละวางจะปล่อยวาง พลังงานดีๆ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นนะคะมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณได้ไปชาร์จพลังงานบวกๆนี่แหละ บางคนก็อย่างที่บอกแหละไปปีกวิเวกประพฤติปฏิบัติธรรมจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้อะไรดีๆหรือว่าได้สิ่งดีๆมานี่แหละนะ ไปเลยนะถ้าใครกำลังมีพลังงานแบบนี้อยู่นะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการได้หยุดพักเป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุขจริงๆที่คุณจะได้ อ่ะมาดูต่อค่ะ ได้พักกายพักใจว่างั้นเถอะนะคะบางคนป่วยก็ได้นะก็จะหายป่วยนะจะได้แบบเบรกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมาดูต่อค่ะ โอ้ภาคภูมิใจนะคะการมีรถมีบ้านบางคนได้ซื้อรถซื้อบ้านแบบนี้บางคนมันเป็นความสำเร็จนะคะอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่คนเลยนะแต่ว่าสิ่งที่เห็นนะคือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์ใหญ่แบบนี้เช่นรถบ้านหรืออาจจะเป็นอื่นๆก็ได้นะเหมือนกัน ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากความสำเร็จด้วยสองมือของคุณแบบนี้นะคะ มันเหมือนใบแรกเลยเนี่ยนะคะทุกอย่างจะทำได้สำเร็จ เนี่ยด้วยความกระตือรือร้นด้วยความมุ่งมั่นของคุณเอง 4คทา9ดาบ10ถ้วยนะสุดยอดเลยแต่ว่ากว่าจะผ่านมาได้มันจะต้องอยู่ภายใต้ภาวะความกดดันความตึงเครียดมาก่อนนะคะความกินไม่ได้นอนไม่หลับก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอมัน สำเร็จจนถึงสูงสุดแล้วเนี่ยคุณจะ happy ending มากๆมันจะเป็น10ถ้วยเลยนะคะเป็น10ถ้วยเป็น4คทาแบบนี้มีบ้านหลังใหญ่หลังโตมั่นคงบางคนไม่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่ามั่นคงมากๆในฐานะในการเงินในอะไรแบบนี้ จะผ่านความเครียดได้นะคะแล้วก็ชีวิตจะค่อนข้างบริบูรณ์เลยนะ บางคนบริบูรณ์ไปด้วยความรักแบบนี้ก็ได้การแต่งงานใหม่การแต่งงานบางคนโสดนะคะก็จะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานแบบนี้ได้ ความบริบูรณ์ในชีวิตอะด้วยเรื่องครอบครัวด้วยเรื่องความรักด้วยเรื่องทางเศรษฐกิจดีทุกอย่างมาดูต่อนะคะ ติดอยู่ในใจไพ่ใบนี้คืออะไรนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง การสูญเสียเหรอ หรือว่าความ มันอีกเรื่องหนึ่งมันคือ <coughs> มันเป็นพลังงานลบอะที่เห็นอะมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะเคยสูญเสีย คุณอาจจะเคยเจ็บช้ำน้ำใจหรือติด มันมีเรื่องบางเรื่องที่ติดอยู่ในใจอะที่มันเป็นความทุกข์ ความเศร้าหรือจะเป็นความบาดหมางอะไรก็แล้วแต่นะ แม่หมอจะบอกว่าอะไรที่เป็นพลังงานลบลืมมันออกไปนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่นี้เขาจะบอกอะไรนะคะ โอเคนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือ คุณไม่ต้องลบหรอก เดี๋ยวมันจะลบเอง <laughs> มันจะถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ ชีวิตของคนวันพุธถ้าใคร ยังเสียใจอยู่ บางคนเกิดการสูญเสีย นะคะ บางคนเกิดการสูญเสีย เสียธุรกิจ เสียคนที่รัก เสียงาน เสียเงิน หรือเสียอะไรก็ได้ที่มันเป็นความผิดหวัง ความเจ็บปวดที่มันติดอยู่ในใจ นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลาย มันจะฟื้นตัว เดี๋ยวพลังงานตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเองนะคะ มันจะเป็นพลังงานดีๆเกิดขึ้นมา พลังงานเนี้ยเดี๋ยวมันจะถูกปรับ ถูกเปลี่ยน ถูกเยียวยา ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แบบนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะเจอเรื่องอะไรบางเรื่องที่ ปลุกความรู้สึกดีๆของคุณขึ้นมา นี่มันเป็นแบบนั้นนะ แล้วความรู้สึกที่มันเป็นพลังงานลบพลังงานเศร้าเนี่ย เดี๋ยวมันจะหลุดออกไปเอง มาดูกันต่อนะคะ ผ่อนคลาย ไปชาร์จพลังงานบวกเยอะๆแหละนะ ไปพักผ่อนเยอะๆ นี่ไพ่พักผ่อนขึ้นมาอีกแล้วนะ ไปนวดไปสปาบ้างก็ได้นะคะ ไปทำอะไรที่มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันผ่อนคลายทั้งร่างกายทั้งจิตใจ นะคะ จุดเทียนหอม ได้ดมกลิ่นหอมๆบ้างก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันทำให้เรารีแลกซ์แบบนี้เนาะ สองดาบ โอ้ Queen of Cup แล้วก็ The Sun ไปเลย ไปเคลียร์พลังงานลบเลยนี่ สองดาบขึ้นมานะคะ ไปเคลียร์พลังงานลบแล้วเอาพลังงานดีๆเข้ามานี่ สุดท้ายมันเป็น The Sun นะคะ ชีวิตมันจะเหมือนการเกิดใหม่เลยนะ เมื่อพลังงานลบมันหลุดออกไป เหมือนไพ่ใบแรกที่แม่หมอบอกอะเดี๋ยวพลังงานลบหรือสิ่งไม่ดีมันหลุดออกไปปุ๊บชีวิตคุณจะเหมือนเกิดใหม่ ชีวิตมันเหมือนจะเริ่มต้นใหม่ มันอย่างที่บอกแหละว่ามันจะมีพลังงานดีๆอะไรเข้ามา แล้วทำให้ชีวิตคุณดีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองแสงสว่างความสำเร็จรุ่งโรจน์เนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆ ชื่อเสียงเกียรติยศการมองโลกสดใสหรือการมองโลกในแง่ดีที่มากขึ้น ชีวิตใหม่ความสดใส แบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะ ก้าวหน้า นี่ เห็นไหม การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การติดยศโดยเฉพาะคนทำงานเกี่ยวกับราชการเนาะ ทำงานราชการก็จะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้ใหญ่ผลักดัน จะเป็นแบบนั้นนะคะ ให้ขึ้นที่สูง ให้สำเร็จได้ยิ่งใหญ่ได้ เนี่ยแบบนี้ต้องมีผู้ใหญ่ มาดูต่อค่ะ สุดยอดเลย คุณจะได้สิ่งนั้นจริงๆนะคะ ยศตำแหน่งความก้าวหน้า ความรุ่งเรือง ข่าวดี การเป็นอิสระ ข่าวดีทางด้านการเงินนะ ความก้าวหน้าทางด้านการเงิน ความก้าวหน้าทางด้านความรัก คือดีทุกอย่างเลย มันเหมือนช่วงนี้ชาววันพุธมีเสน่ห์มากนะ ใครก็รัก ใครก็เมตตาปราณี ผู้ใหญ่ก็รัก ก็เมตตาปราณีคุณแบบเนี้ย แล้วมักจะเสนอเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ข่าวดีๆ ให้กับคุณ เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งข่าวดีแบบนี้เนาะ ข่าวดีสิ่งดีเนี่ยมันกำลังจะเข้ามานะคะ มาดูกันต่อค่ะ ได้รับสิ่งที่รอคอยเป็นไงนะคะ ความสดใส ความเบิกบาน ความรุ่งเรือง ความสำเร็จนี่นะคะ บางคนรอคอยพวกนี้แหละนะ บางคนรอคอยเงินนะ มาดูกัน เขาจะบอกอะไรอีก บางคนเงินจริงๆนะ เงินโอกาส หรือบางคนนะ จะได้รู้อะไรที่มันเป็นความลับ เรื่องลับหลังที่อยากรู้มานานแล้วว่าอันเนี้ยมันคืออะไร มันทำจริงไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงไหม เรื่องลึกลับหรือเรื่องที่แบบบางคนทำลับหลังก็ได้ โดนหลอกลวงเนี่ย อะไรแบบเนี้ย จะรู้นะคะ บางคนรอที่จะได้รู้ตรงนี้ บางคนได้รับโอกาสทางด้านการงานจริงๆนะคะ การได้งานใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ งานใหม่ที่รอคอย งานใหม่ที่การเงินดีขึ้น ตำแหน่งดีขึ้น ก็ได้เช่นกัน มาดูต่อค่ะ ได้รับส่วนบุญ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงบุญกุศลของคุณนะคะ ที่คุณเคยทำไว้นะ ก็ส่งผลให้คุณได้รับด้วยเช่นกันนะคะ การได้รับ การที่เขาเรียกอะไรนะ บุญส่งผล มาดูต่อนะคะ หรือว่าจะมีใครมาสื่อไหมว่า <laughs> ให้ทำอะไรให้ เดี๋ยวมาดูขยายกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขามาบอกเรื่องอะไรด้วย มาดูกันโอเค อันนี้เรื่องจริงนะ มันหมายถึงว่าคุณจะได้รับผลบุญของคุณจริงๆแหละที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าบุญกุศลใดที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ จะส่งผลให้คุณได้รับตำแหน่งความมั่งคั่งจริงๆนะคะ ความมั่งคั่งจริงๆนี่ไฟลุกโชนเลย King of Wands นะคะ พลังอำนาจ ชื่อเสียง เกียรติยศ ความปัง มันจะเป็นแบบนั้น ปัง ปังทุกอย่างเงินก็มา แล้วก็จะหลุดพ้นจากความขัดแย้งต่างๆนานานะคะ จะได้รับอิสระ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นคือ เวลาที่คุณได้รับความเมตตาเนี่ย ความขัดแย้งมันก็จะน้อยลง นะคะ ความเมตตามันจะมาพร้อมความอลุ่มอล่วยเข้าใจไหมมันจะเป็นแบบนั้น มาดูกันต่อนะคะ รักษาอาการใครที่เจ็บป่วยก็จะหายนะคะ หรือบางคนก็คือป่วยกายป่วยใจนั่นแหละ อาจจะเจอหมอดี อาจจะได้รับการรักษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกัน Magician สุดยอดเลย โอ้โห 3ถ้วยนะคะ โอ้ หายอย่างปลิดทิ้งเลยนะคะ ใครที่เจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะคะ จะเจอหมอดีจะเจอสิ่งที่ดีจริงๆแหละนะ รักษาหายเลยนี่ เป็น3ถ้วยขึ้นมาคลึกคลื้นเชียนะคะ แล้วก็ไพ่ Queen of Wands อีกต่างหาก พลังดุจดั่งไฟ <laughs> นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ จะมีพลังโชติช่วงมากๆนะคะ มีความกระตือรือร้น มีสติปัญญาปราดเปรื่องเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วว่องไวนี่ แล้วเป็น Magician นะคะ การประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จความรู้ความสามารถทุกอย่างมาเต็ม เดี๋ยวก่อนหน้านี้ที่ป่วยก่อนหน้านี้ที่บางคนมันป่วยด้วยธุรกิจนะ มันเป็นอย่างนั้นก็ได้ป่วยด้วยชีวิตเจออะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมันจะเริ่มใหม่ แม่หมอบอกเลยมันมีเกณฑ์ที่จะเริ่มใหม่เกิดใหม่ อะไรแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนชีวิตใหม่มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียว สำหรับวันพุธมาดูกันต่อค่ะ ข่าวดีอะไรอีกที่คุณต้องได้รับนะคะ ดีใจเห็นไหมทำอะไรสำเร็จอีกแล้วนะ คุณจะได้รับบำเหน็จรับรางวัลนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งมาจาก สิ่งที่คุณทำก็ได้ชัยชนะก็ได้เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้น มาดูกันว่าเขามาบอกอะไรอีกนะคะ ดีใจกับเรื่องอะไรอีกมาดูกัน มันเหมือนการได้รับอะโอ้เงิน <laughs> บำเหน็จอะไรอย่างนี้จริงๆนะคะ บางคนเป็นเรื่องอะไรความรักเหรอ โอเค นะคะ 3ดาบขึ้นมา <coughs> บางคนได้รับความรักใหม่ก็ได้นะคะ บางคนก่อนหน้านี้มันผิดหวัง เรื่องความรักมาเจ็บปวดมาหรือผิดหวังเรื่องทั้งเงินทั้งงานทั้งหลายอย่างเลยแหละนะคะ หลังจากนี้ไปมันจะเป็นการได้รับบ้างละ หลังจากที่สูญเสีย หลังจากที่ผิดหวังหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ จากนี้ไปมันจะเป็นการได้รับบ้างแล้ว ได้รับความรัก ได้รับกำลังใจ ได้รับกัลยาณมิตรหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ คำปลอบประโลมหรือว่าอะไรอย่างเงินนะคะ โชคลาภเนี่ย ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความมั่นคงเนี่ย จะทำให้ชีวิตคุณ รู้สึกปลาบปลื้มกันละกันเนี่ย สิ่งที่เห็นมันเป็นภาวะนั้นเยอะมากๆเลยนะที่ขึ้นมานะคะ มาดูต่อค่ะ อันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะ มาดูซิไพ่จะบอกอะไรนะคะ ข่าวดี รู้สึกดีนี่ไง ได้รับกำลังใจนะ ได้รับความรักหรือได้รับความอิ่มเอมอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เบิกบานมากขึ้น นี่จิตใจจะเบิกบานนะคะ คนวันพุธมาดูกัน <coughs> โอเค มันจะเป็นการเริ่มต้นจริงๆนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ปาฏิหาริย์ใหม่เกิดขึ้นนะคะ จากก่อนหน้านี้เหนื่อยเหลือเกินนะคะ ชีวิตอุปสรรคเยอะเจอขัดขวางเจอ หลายๆอย่างนะ ที่มันต้องต่อสู้ที่มันต้องใช้ความอดทน ความยากความลำบากแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อให้คุณเจอขนาดไหนนะ แม่หมอก็มองว่าคุณก็จะเบิกบานได้อยู่ดีแหละ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองได้รับกำลังใจได้รับสิ่งดีๆนี่แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์เนาะ เสน่ห์มันจะทำให้แบบ มันไม่โดดเดี่ยวนะคะ เวลามีปัญหาอะไรก็จะมีแต่คนมาแบบปลอบประโลม ปลอบใจ ให้กำลังใจ ให้ความรัก ให้ความรู้สึกดีๆ อยู่เคียงข้างเนี่ย ใดๆก็แล้วแต่มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ